สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนพบพอกันนี้แล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง
นี่บ่
คือว่าอยู่ใน
ได้ยินเขาว่าอยู่ในมาหาบ่เห็น
แผนกแม่ครัวเฮากับบ่ลวงบ่ลายพี่น้องสองสามคน
ไปพี่น้อง
แม่ครัวกับแม่ครัวสมสื่อมายำได้บ่เห็นกิน มีแต่ยำกับยำนึกว่ากินตอนเฮาบ่มาบ่ว่า
กินตอนเพิ่น
ไม่มันได้ก็มีแต่เห็ดแม่ครัว
แม่ครัวขี้อาย
เออ มาทานมันได้กินแล้วบ่ยังมาบ่ถึงตอนกินเห็นเนาะ
มาตอนนั้นเฮ็ดกินแล้วแล้ว
เออ
แม่ครัวนะทั้งยำทั้งกิน
เออปาดอันเบิดจังหน่วยแล้วบางหุ่งนี่
หลายหน่วยเติบได้สี่หน่วยห้าหน่วย
เออ
ยืมดีกว่าอยากได้ยังเนาะ
ยืมมีด
รอจบดีนะอยากได้ ก็คือของมีคมนะผมอยากบอกอันนั้นไปเลย
เออคันยืมแหละเพิ่นให้อยู่คันคอแล้วบ่ให้
หายแล้วผมหน่วยบ่ใหญ่เลยไปแล้วจะคน
ไปซองสำคัญบ่ขี้งอน้ำเทือนกระหล่ำหั่นแหละ
กระลำหูแล้ว
เออ
ใส่กระสอบแล้ว
เออเอากระสอบไปนำเพิ่น
เอากระสอบแล้วไม่ง่ายเขาทงยางมันอย่าขาดนะ
อืมแม่น
มันเสือก็หันก็ได้พลุจ้ว
เออ
ทั้งที่ดีแล้วกระสอบรถท่านบ่เอานี่ก็ไปซื้อน้ำเขาแล้วสอบละพัน
อืม
ก็
ใส่กระสอบมันง่าย
ก็ซื้ออยู่เพื่อนมันโลด
อืมสิขัวหมูบ่นี่ป้า
แมน ขัวหมู
หมูอันเรือแต่มื้อพุ่นเด้เนาะ
แมน
สิขัวหมู
รถตัวนี้ด้วยนาง
มันเดือดตกเดียว
สิไปตอนไหนนี่
สบายดีปาลู
ขอจับมันนะพ่อ
สิไปตอนไหนนี่เมื่อควัน
ก็จักน้อยๆแหละพอ
มีแต่จักหน่อย มีแต่จักหน่อยเฮารถมาถ่าแต่เฮิงนี่มีแต่จักหน่อย
คำเติบแล้วก็สิ ตั้งแต่
รถจักรรถไอโก้ไป
อ๋อแม่มเด้อ
รถไอโก้ไปบ่
เออเดี๋ยวก็ซื้อไว้ละเพราะว่าที่น้ำมันจะซื้อลูกค้าอย่างนี้
คือน้ำมันใส่น้ำมันแล้วแล้วรถโก้ไป
น้ำมันคือมันเต็มที่แล้ว
เอารถจักรไปก็ได้
รถจักรบ่
เอารถใหญ่บ่
ไปสิกิน
แล้วแต่
รถใหญ่แล้วไป
สะดวกก็แล้วแต่
ว่าไปจักคืออยากเตะ
เอาว่าแจ้งกูก็บ่เป็น
แต่แม่แม่เออว่าก็คือแค่ว่าเขาก็ไปงานเมืองเนี่ยไปจังหวัด
พวกโป๊ก
แล้วย่าเจ้าสิแต่งไว้ไปเก็บผักป่านะ
เดี๋ยวบ่ยากหรอกบ่ยากหรอกไปหาเก็บเองหรอก
เออมึงอย่าว่าว่าบ่ยาก
เอาบ่ได้ไปเลย
ตื่นมามันจะหากินขนมกับบ่ยัง
ไปเอายาพอ
บังลูกหลานกับบ่ยัง
ให้ไปเอายาพอไว้นู่น
แพ้อีกก็ไปอีก
ยาพอเกือบบ่ได้มายาพอกันเลยโอ้ย
ระวังก็สิเอา
เราจะพอจะเศร้าเด้อ
พากันกินข้าว
ลงลง โอ้ยหักแต่
เฮาก็พออีกร้อยคันหนึ่ง ควันเด้เมีย
ไปบ่
จักไป
ปู่สิไปอยู่ ก็ว่ายากก็สองคันก็เบิดอยู่ติ
ทางว่าเออไปนำกันอาจจะไปอาจจะ
แล้วแค่นั้นว่างก็ไปนำกันก็ได้ค่ะว่ายากก็ซุมเฮาไปก็ได้ แล้วแต่
เอาเอากระสอบเขาจะเอากระสอบ
เออกระสอบและทงยางมันก็หันก็นี่มันขาดมันรู้เนาะ
เอากระสอบมาไปกระลำอีกก็เป็นหมื่นนักเด้อ
นักจุดนักๆนะกะลำก็มาหุ้งมาหุงนั่นเอาตืมมือนึงเราอะมันเบิดเลยเด้มาหุงนี่
หุ่งเงินเด้อ 20,000ไอ้เกลือมเบิดแล้ว
มันก็ขอผู้ชาเอามาไงวัด
เออ
ขอผู้ชาอาทิตย์พันเพราะว่าเอาไอ้พ่อเด้อไปมาต้นซึ้งไม่เอาบ่เคิง
บัดนี้น้ำไอ้
มันบ่
บ่ทันเบิ่ง
เครื่องกูพันไป
น่ะยังไปเบิ่งเอาอยู่บ้านเอาตัวใดมัน
เออ
เครื่องมันมีแม่นบ่บังหุงครับเพราะว่าเครื่องบ่มีบังหุงอย่างไรคน
เจะคือบ่ไปถามมึงก่อนหน่อยสิไปเบิ่งตอนเช้า
อย่าไปว่ามันขาดแล้วนะ
น่ะ
เอามาอย่างนั้นเนาะ
เออเล่าอะเอามาโลดเราอะ10,000 30,000
เอาไปต้องเสือบ่พอเขาก็มากับคนที่กินจังนี่
มาจากข้างหลังนะ
เขาก็ไปหา
เติมมา
ว่างเขาไปไปกัน
ร้อยอนุวัฒน์นี่บ่หูไร
บ่งากว่ามาบ่
เฮาก็เอานั่นมากันเบิดเงินเฮาก็มาคนความบ้านน้ำ
อืมเอามาแต่พูดแหละ เอามาแต่พูดโลดเนาะมองเดียวโลดสะดวก
เอาจัก20,000
โอ้ยผัวกินบ่ได้เหล้าเลยกัน
โอ้
พอบ่หมื่นเดียว
พออีดอกบ่พอก็หาน้ำบ้านตืม
มาพอมาข้าวดิ
เผาพ่อเลย เผา บ้านมาทางนี้กินข้าวอีกเลย
อ๋อหัวน้องนะ มาลูกมา
แซ่บบ่กินข้าว
ตั้งมันมือกับ
อ่ะ เออ
ตั้งเผื่อได้กินมันยังไม่หมด
อืม
เอาไปยัง5,000นะ
กินข้าวเที่ยงได้นี่เนาะ
เจ้าสิซื้อยัง5,000นั่นข้าวเที่ยง
อืม
ซื้อยังแน่
หลังจากที่ห่อข้าวต้มแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่เฮาก็พากันกินข้าวกินข้าวแล้วก็หันหน้าเข้าอันห่อข้าวต้มอีก
ขนมมาให้น้องเลยไป เอาขนมอัน
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่ได้อันนั้นนะทานผู้ใหญ่ <laughs> ขนาดจือแล้วก็ยังใหญ่เลย เหยียดพระราช
ไปซื้อให้น้องเลยไป
ทางนี้ก็ห่อข้าวต้ม มีไงพนังเผาขั้นมักเบ่ง
เด้อเด้อพาไปซื้อนะเด้อ
เอาแส่น้ำไปบ่ได้บ่แม่ แส่น้ำไว้
เด้อแม่เด้อเด้อใส่ถุงมาไม่ได้ยัง
มี
เต็มเลย
ทางไงกะทางไหนกะแอดแอด
ซื้อหมูกินเลยว่า ซื้อในเตียงลงแต่เตียงเตียงกับข้านหอดที่ไฟ
เป็นยังปวดบ่กินหมูน่ะ
เด้อเด้อแม่กดเกือบออกแต่เด้อมันจะมาใส่นะยา
เออ
บ่ใส่ลูกบ่ใส่มันลม
กดมาแล้วกินเนี่ยนะ
มันลม
แต่มานี่ก็ยังสวยๆจังมา
นอนอยู่นี่ใครเนี่ยอยู่ทางไหน
กินข้าวแล้วก็สิหั่นหนาเขาห่อข้าวต้มต่อพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเข้า
ต้มแล้วบาด
กินข้าวแล้วเจ้านะคุณโอ
กินแล้ว บ่เข้า
เพิ่นน่ะกินไว้แล้วไว้แท้ๆเอ้าลูกเพิ่น
เกี่ยวหูแตก บ่เข้า
โคตรมันสิลอย บ่งานน่ะ
สิเข้าไปยัง
โอ้ย
หมุนทางเดียวอีก
ว้าตัวหูยังดับอยู่ ไปไป
กิ๊กเนี่ยอุ้ยสิหูดอนออกถูก
ยังรอทางไหนกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วจุ่มเฮาก็
สิฮอด3 มื้อ
สิพากันเข้าในเมืองอีกเฮาน่ะไปรอบหนึ่งมาเลย
เสื้อกูก็มีว่ะ
รอบแรกนะพาเจแสดกไปแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
กูเอาบ่แพ้ก็ได้
รอบสองก็สิไปอีกซื้อของพวกผักหอมมาคุงมาเคยพี่น้องเอ้ยผู้แหละรอรุ่นมาคลิปหน้า
มีบ่
เออ
มาเคยก็มีพี่น้องแม่น้องเดือนว่ามีมาเคยนะ
ใส่กระซ้ำมาได้มาเคย
เอามาหุงมาเล่นนั่นแหละเนาะ
พี่อันกันอันไหว้คุณแน่มาพี่แน่แล้ว
ว้าดห่อข้าวต้ม ห่อไว้อันเฮ็ดข้าวต้มตัดเลยบ่นี่นะ เฮ็ดข้าวต้มตัดย่อติ คือห่อหลายแท้
พอได้ข้าวต้มตัดย่อคนดอกอันนี้นะในไซเด้
เอ้ย
มันจะเบิดแล้วบ่ปุ้ย
ฮะ
ต้มชุกนะมันจะเบิดแล้วบ่
ยังและต้มบ่ทันอันต้มบ่ทันสุกก็ยังซองหม้อ ตัวสุกแล้วก็ยังทั้งหนึ่ง
เอาแม่อะ น้ำขนมน้ำลูกน้ำสร้างสิไปซื้อมาให้ดิฉันกินก่อน บ่ไปมันแดด
ไปนะลูก
มันแดดกี่คันอุ้มมา
ผูพากันกินแล้วก็หันหน้าเขาเวียกเขางานป้าทุหมอยผักหมอยพรเลย อะไรพี่น้องเอ้ยมาเฮานี่ก็ส้มมาพาควรใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กินแม่
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อ
ก็ได้เลยสาว
อ้าวแม่ใหญ่เหมือนทั้งห่อทั้งกินติ ห่อให้มันสุกเลยติ
ท่านชุกคนท่านชุกก่อนก่อน
กูบ่เลยได้คม